Film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขออภัยนะครับที่มาช้าสักนิดหนึ่งเนื่องจากว่าผมเพิ่งจะกลับมาจากต่างจังหวัดนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของคลิปตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ที่สัญญาเอาไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำให้ต่อจากคลิปนี้เลยละกันใครที่มีคำถามอะไรอยากจะถามผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์ที่อยากจะให้ผมตอบก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้แล้วกันนะครับ เอาละครับเรากลับเข้ามาเรื่องราวของการอัปเดตรายได้ของเราประจำสัปดาห์นี้กันดีกว่าครับ และคลิปนี้คืออัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบ ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ มาเริ่มกันที่รายได้ของภาพยนตร์ในปี สองพันยี่สิบ กันก่อนเลย ในสัปดาห์นี้ไม่มีภาพยนตร์เข้าฉายใหม่นะครับ เพราะว่าแต่ละเรื่องก็เลื่อนฉายกันไปหมดแล้ว ดังนั้นเราจะมาเริ่มอัปเดตรายได้จากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Bloodshot จักรกลเลือดดุ ภาพยนตร์ซุปเปอร์ฮีโร่เลือดใหม่จากค่ายวอเรียนคอมิกที่ทาง Sony Picture หมายมั่นปั้นมือว่าจะให้เปิดจักรวาล Bloodshot เข้าฉายเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น สี่สิบห้า ล้านเหรียญ ทำรายได้ในสหรัฐอเมริกาไปแล้ว สิบ ล้านเหรียญ และทำรายได้ทั่วโลกไปแล้ว ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ในอันดับที่ สิบสาม ของอันดับหนังทำเงินปี สองพันยี่สิบ ทำรายได้เพิ่มมาจากสัปดาห์ที่แล้วได้เกือบ ยี่สิบ ล้านเหรียญนะครับ แต่ก็ยังขาดทุนอยู่ดีครับ มาต่อกันที่เรื่องนี้ครับ My Spy พยัคฆ์ร้ายสปายแสบ ภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัย ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของเดฟบาติสตา ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น สิบแปด ล้านเหรียญ ปัจจุบันยังไม่เข้าฉายในอเมริกานะครับ ก็เลยมีรายได้ทั่วโลกอยู่ที่ สี่ ล้านเหรียญเท่านั้น มาต่อกับเรื่องนี้เลยครับ Brahms The Boy ทู ตุ๊กตาซ่อนผีสอง ภาคต่อของความสยองขวัญเมื่อเด็กชายจูสได้พบเจอกับตุ๊กตาเพื่อนใหม่ที่มีขนาดเท่าคนจริง The Boy ทู เข้าฉายเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ สิบ ล้านเหรียญเท่านั้น ทำรายได้ในสหรัฐอเมริกาไปแล้ว สิบสองจุดหก ล้านเหรียญ และทำรายได้ทั่วโลกไปแล้ว ยี่สิบจุดสาม ล้านเหรียญ ปัจจุบันภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ในอันดับที่ สิบห้า ของอันดับหนังทำเงินปี สองพันยี่สิบ ทำรายได้เพิ่มมาจากสัปดาห์ที่แล้วได้เพียงแค่ สามแสน เหรียญเท่านั้นนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคนกลัวโรคระบาดโควิดนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าในภาคนี้คำวิจารณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะการหักมุมตอนท้ายเรื่องนะครับ แต่เรื่องนี้ดูเหมือนว่ารายได้จะดีเลยทีเดียวครับ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง The Invisible Man มนุษย์ล่องหน ภาพยนตร์ในตำนานที่ถูกกลับมารีเมคอีกครั้ง เรื่องราวของหญิงสาวที่ถูกแฟนเก่าตามหลอกหลอนในรูปแบบของมนุษย์ล่องหน The Invisible Man เข้าฉายเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ เจ็ด ล้านเหรียญเท่านั้น ทำรายได้ในสหรัฐอเมริกาไปแล้ว หกสิบสี่จุดเก้า ล้านเหรียญ และกวาดรายได้ทั่วโลกไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก ล้านเหรียญ ปัจจุบันภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ในอันดับที่ ห้า ของอันดับหนังทำเงินปี สองพันยี่สิบ ถือว่าทำกำไรให้กับทางสตูดิโอได้เยอะเลยเลยครับสำหรับเรื่องนี้ มาต่อกันที่แอนิเมชันจาก Pixar Studio กันบ้างกับ Onward คู่ซ่าล่ามนต์มหัศจรรย์แอนิเมชันฟอร์มยักษ์จากดิสนีย์ที่ได้ทอมฮอลแลนด์และคริสแพสมาพากย์เสียงเป็นสองตัวละครหลัก Onward เข้าฉายเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม ใช้ทุนสร้างไปมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญ ทำรายได้ในสหรัฐอเมริกาไปแล้ว หกสิบเอ็ดจุดห้า ล้านเหรียญ และทำรายได้ทั่วโลกไปแล้ว หนึ่งร้อยสามจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ ปัจจุบันแอนิเมชันเรื่องนี้อยู่ในอันดับที่ แปด ของอันดับหนังทำเงินปี สองพันยี่สิบ ก็ถือว่ายังขาดทุนอยู่อีกเยอะเลยล่ะครับสำหรับแอนิเมชันฟอร์มยักษ์เรื่องนี้ มาต่อกันที่หนังฟอร์มยักษ์อีกหนึ่งเรื่องครับ กับ The Call of the Wild เสียงเพรียกจากพงไพร ภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยที่อิงจากเรื่องราวในนวนิยายแจ็คลอนดอนในปี หนึ่งเก้าศูนย์สาม The Call of the Wild เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไปมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญ ทำรายได้ในสหรัฐอเมริกาไปแล้ว หกสิบสองจุดสาม ล้านเหรียญ และทำรายได้ทั่วโลกไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหก ล้านเหรียญ ปัจจุบันภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ในอันดับที่ เจ็ด ของอันดับหนังทำเงินปี สองพันยี่สิบ ก็ยังขาดทุนอยู่อีกเยอะเลยล่ะครับสำหรับหนังฟอร์มยักษ์เรื่องนี้ มาต่อกันที่เรื่องนี้ครับ Sonic the Hedgehog กับการหยิบยกเอาตัวละครสุดฮิตในวิดีโอเกม มาโลดแล่นอยู่ในโลกแห่งภาพยนตร์ Sonic the Hedgehog เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น เก้าสิบห้า ล้านเหรียญ ทำรายได้ในสหรัฐอเมริกาไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านเหรียญ และกวาดรายได้ทั่วโลกไปแล้วมากถึง สามร้อยหกจุดเจ็ด ล้านเหรียญ ปัจจุบันภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ในอันดับที่ สอง ของอันดับหนังทำเงินปี สองพันยี่สิบ หนังทำรายได้เยอะขนาดนี้ เราน่าจะได้เห็นภาคต่อที่ปูเอาไว้ตอนท้ายเรื่องอย่างแน่นอนล่ะครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังเก็บรายได้เพิ่มได้อีกนิดหน่อยครับ นั่นคือ Birds of Prey ทีมนกผู้ล่ากับฮาร์ลีควินผู้เลิศเฉิด ภาพยนตร์รวมพลังตัวละครหญิงจากฝั่ง ดี ซี Birds of Prey เข้าฉายเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น แปดสิบสี่จุดห้า ล้านเหรียญ ทำรายได้ในสหรัฐอเมริกาไปแล้ว แปดสิบสี่จุดหนึ่ง ล้านเหรียญ และทำรายได้ทั่วโลกไปแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ ปัจจุบันภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ในอันดับที่ สี่ ของอันดับหนังทำเงินปี สองพันยี่สิบ จริงๆหนังก็ถือว่าทำกำไรได้นะครับ แต่รู้สึกว่าหนังจะทำรายได้น้อยไปนิดนึงครับ ส่วนตัวแล้วตอนแรกที่ผมคาดการณ์นะ ต่ำๆต้องมี สามร้อย ล้านเหรียญนะครับเรื่องนี้ แต่ตอนนี้เอาให้ถึง สองร้อย ล้านเหรียญก็โอเคแล้วครับ มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับ The Gentlemen สุภาพบุรุษมหากาฬ ช่วงแรกๆดูเหมือนว่ากระแสจะเงียบๆนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยรู้สึกว่ารายได้จะเพิ่มดีเลยทีเดียวสำหรับเรื่องนี้นะฮะที่เข้าฉายตั้งแต่วันที่ สามสิบ มกราคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น ยี่สิบสอง ล้านเหรียญ ปัจจุบันก็ทำรายได้ในสหรัฐอเมริกาไปแล้ว สามสิบหกจุดสอง ล้านเหรียญ และกวาดรายได้ทั่วโลกไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเก้า ล้านเหรียญครับ ปัจจุบันภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ในอันดับที่ หก ของอันดับหนังทำเงินปี สองพันยี่สิบ เป็นหนังอินดี้ของกายลิชชี่ที่ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ ยี่สิบสอง ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับแต่ก็สามารถทำรายได้ทะลุร้อยล้านเหรียญได้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆครับเรื่องนี้ มาต่อกับรายได้ของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Bad Boys for Life คู่หูขวางนรกตลอดกาล การกลับมาร่วมกันทำภารกิจครั้งสุดท้ายของคู่หูสุดแสบ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น เก้าสิบ ล้านเหรียญ ทำรายได้ในสหรัฐอเมริกาไปแล้วมากถึง สองร้อยสี่จุดสี่ ล้านเหรียญ และกวาดรายได้ทั่วโลกไปแล้ว สี่ร้อยสิบเก้า ล้านเหรียญครับ ปัจจุบันภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในปี สองพันยี่สิบ มาต่อกับเรื่องนี้ครับที่รายได้ค่อนข้างน่าผิดหวังมากๆ นั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Dolittle เรื่องราวการผจญภัยของสัตวแพทย์ผู้มีความสามารถในการสื่อสารกับสัตว์ได้ Dolittle เข้าฉายเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม ใช้ทุนสร้างไปมากถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญ ทำรายได้ในสหรัฐอเมริกาไปแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด ล้านเหรียญ และทำรายได้ทั่วโลกไปแล้ว สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ในอันดับที่ สาม ของอันดับหนังทำเงินปี สองพันยี่สิบ เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ทำรายได้น้อยเกินคาดมากๆครับ ไม่น่าเชื่อว่าหนังที่มีนักแสดงนำอย่างโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์ซึ่งค่าตัวสูงมากๆครับ จะทำรายได้น้อยขนาดนี้ มาต่อกันที่รายได้ของภาพยนตร์ในปี สองพันสิบเก้า กันบ้างครับ เริ่มจากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Jojo Rabbit ต่ายน้อยโจโจ ภาพยนตร์ comedy เสียดสีสงคราม ผลงานการกำกับเรื่องล่าสุดของไทก้าไวติตี ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ แต่ในบ้านเราเพิ่งจะเข้าฉายในวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา ภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น สิบสี่ ล้านเหรียญ ทำรายได้ในสหรัฐอเมริกาไปแล้ว สามสิบสามจุดสาม ล้านเหรียญ และทำรายได้ทั่วโลกไปแล้ว เก้าสิบจุดสาม ล้านเหรียญ ปัจจุบันภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ในอันดับที่ เจ็ดสิบสี่ ของอันดับหนังทำเงินปี สองพันสิบเก้า มาต่อกันที่หนังสงครามอีกหนึ่งเรื่องครับ แต่เรื่องนี้จะออกแนวซีเรียสหน่อย นั่นก็คือ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ภาพยนตร์สงครามคุณภาพระดับออสการ์ที่เข้าฉายในบ้านเราเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา ภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น เก้าสิบ ล้านเหรียญ ทำรายได้ในสหรัฐอเมริกาไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสอง ล้านเหรียญ และกวาดรายได้ทั่วโลกไปแล้ว สามร้อยหกสิบแปด ล้านเหรียญ ปัจจุบันภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของอันดับหนังทำเงินปี สองพันสิบเก้า มาต่อกันกับเรื่องนี้ครับ Jumanji The Next Level เกมดูดโลกตะลุยด่านมหัศจรรย์ เรื่องราวของกลุ่มตัวละครที่ถูกดูดเข้าไปอยู่ในโลกแห่งวิดีโอเกม Jumanji The Next Level เข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญ ทำรายได้ในสหรัฐอเมริกาไปแล้ว สามร้อยสิบหกจุดแปด ล้านเหรียญ และกวาดรายได้ทั่วโลกไปแล้วมากถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบหก ล้านเหรียญ ปัจจุบันภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ในอันดับที่ สิบ ของอันดับหนังทำเงินปี สองพันสิบเก้า และในส่วนของโซนหนังพันล้านที่ยังเข้าฉายอยู่ทั้ง สาม เรื่อง ในสัปดาห์นี้รายได้แทบจะไม่ขยับเลยล่ะครับ Joker รายได้รวมอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่จุดสอง ล้านเหรียญครับ Star Wars The Rise of Skywalker ก็ขยับตามจี้ขึ้นมาเรื่อยๆครับ สัปดาห์นี้เก็บเพิ่มมาอีก หนึ่งแสน เหรียญ เป็น หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่จุดหนึ่ง ล้านเหรียญ ตามหลังโจ็กเกอร์อยู่เพียงแค่แสนเหรียญเท่านั้น ในส่วนของ Frozen ทู สัปดาห์นี้เก็บเพิ่มมาได้อีก สองแสน เหรียญครับ เท่ากับว่ารายได้รวมทั่วโลกตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญพอดีครับ และก็ในส่วนของรายได้ของภาพยนตร์ไทยบ้านเราในสัปดาห์นี้ไม่มีรายได้เพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าโรงภาพยนตร์ปิดหมดทุกโรงภาพยนตร์ครับ ส่วนใครที่อยากจะทราบว่าในสัปดาห์ที่แล้วเรื่องไหนทำเงินไปเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถคลิกชมได้เลยตรงขวามือด้านบนครับ และนี่ก็คือการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบ ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ สำหรับช่อง Film Twenty ของเราก็จะมีการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์แบบนี้ทุกๆสัปดาห์ ยังไงอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป ในช่วงนี้พี่น้องทุกท่านรักษาสุขภาพกันด้วยและกันนะครับ ออกไปไหนมาไหนอย่าลืมใส่หน้ากากกันด้วยสำหรับวันนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง Film Twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง